ก็ได้ชมบรรยากาศของเมืองซาปา อาหารกลางวันมื้อนี้เรารับประทานอยู่ที่ตลาดซาปานี่เอง เป้าหมายของเราวันนี้หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จช่วงบ่ายก็จะเดินทางไปชมน้ำตกที่มีชื่อเสียงหรืองดงามของเมืองซาปา บรรยากาศหน้าร้านอาหาร และบรรยากาศในร้านอาหาร จากนั้นพวกเราก็เดินทางไปสู่บริเวณน้ำตกที่ได้ชื่อว่าน้ำตกสีน้ำเงินอยู่นอกเมืองซาปาไปอีกเล็กน้อย นั่งรถไปอีกประมาณสักสามสิบกว่านาทีก็ถึง บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีความลดหลั่นงดงามยิ่งอีกที่หนึ่ง สักครู่หนึ่งก็สามารถมองเห็นน้ำตกอยู่เบื้องหน้าลางๆ นั่นคือน้ำตกสีน้ำเงินตกจากยอดเขาสูงประมาณร่วมร้อยเมตรลงมา ไกด์บอกว่าน้ำตกที่นี่ตกอยู่ตลอดปี เพราะว่าเบื้องบนหลังเขาโน้นจะเป็นเขื่อนที่สร้างเขื่อนไว้ด้วยส่วนหนึ่ง การขึ้นชมเขาก็จะสร้างถนนหนทางขึ้นไปเป็นทางคอนกรีตขั้นบันไดไต่ขึ้นไปหาสู่บริเวณตรงกลางน้ำตก เบื้องหน้าเราจะมองเห็นมีสะพานโค้งๆ ตรงนั้นคือจุดสูงสุดคือจุดชมวิวของนักท่องเที่ยว อาจจะต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่ข้างล่างก็ได้แค่มองเห็นอย่างที่เห็นอยู่นี้ พวกเราบางท่านก็บอกว่าขอดูอยู่ข้างล่างก็พอแล้ว ส่วนมากเป็นสว และที่สำคัญคือเพิ่งอิ่มมาไม่ถึงสามสิบนาทีนี้เอง บอกจุกเดินไม่ไหว แต่บางคนก็บอกว่าไม่ได้ ไหนๆมาทั้งทีต้องลุยให้สุดๆ อันนี้เราถ่ายภาพจากสะพานโค้งข้างบนย้อนกลับลงมา เพราะพวกเราถ่ายรูปอยู่ข้างล่างก็มีอีกส่วนหนึ่ง ที่นี่นอกจากจะมีน้ำตกที่สวยงามแล้ว ยังมีวิวภูเขาที่งดงามอยู่เบื้องหลังอีกด้วย เป็นวิวที่สลับซับซ้อนภูเขาเหลื่อมล้ำกันเป็นระยะทางเป็นแนวยาวเหยียดออกไป จากน้ำตกได้เวลาอันสมควรก็กลับเข้าสู่เมืองซาปา คืนนี้เราจะต้องพักนอนค้างคืนที่เมืองซาปาหนึ่งคืน การมาเที่ยวซาปาเราจะต้องมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะฮะ มาถึงเช้าเที่ยวหนึ่งวันแล้วก็นอนหนึ่งคืน ตื่นขึ้นรุ่งเช้าก็เที่ยวอีกหนึ่งวันแล้วก็นั่งรถไฟกลับสู่ฮานอย คืนนี้เรานอนพักที่ซาปาหนึ่งคืน เช้ารุ่งขึ้นวันต่อมาวันนี้เราจะต้อง ชมความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชาวเขาหรือชนเผ่าตามยอดเขาต่างๆโดยเฉพาะชาวม้ง ที่จริงเขาบอกมีชนเผ่ามากมายแต่เราไม่สามารถจะดูได้ทั้งหมดได้เนื่องจากเวลาเราจำกัด หลังจากเวลาอาหารเช้าของโรงแรมเสร็จก็มุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านแคทแคท อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เช้าเช้าบรรยากาศสดชื่นสดใส คณะเราก่อนจะเดินทางก็พากันถ่ายภาพในบริเวณลานหน้า ภัตตาคารหรือร้านอาหารของโรงแรมนี่เอง เนื่องจากเบื้องหลังมีภูเขาทิวทัศน์ที่งดงามท้าทายกล้องเราตลอดเวลา ก็พากันเก็บภาพอีกสักช็อตสองช็อตซะก่อนค่อยเดินทางต่อวันนี้ ตอนเช้าที่หมู่บ้านชาวเขา หมู่บ้านชาวเขาตรงนี้คือหมู่บ้านชาวม้งมีชื่อว่าหมู่บ้านแคทแคทหรือ Cat Cat Village ตั้งอยู่บนเนินเขาและไหล่เขาสลับซับซ้อนลงไปการเดินท่องเที่ยวที่นี่เราจะต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเดินชมเป็นวงกลมเดินลงไปเรื่อยๆตามไหล่เขาแล้วก็จะอ้อมเป็นวงกลมย้อนกลับ เพื่อดูวิถีชีวิตชุมชนความเป็นอยู่ของชาวเขาการดำเนินการต่างๆว่าเขาอยู่กันอย่างไร ที่สังเกตเห็นเด่นชัดที่นี่เขาจะทำนาแบบแปลงนาขั้นบันได เนื่องจากที่อยู่เขาอยู่บนเนินเขาฉะนั้นวิธีทำไร่ทำนาการเก็บกักน้ำจะต้องทำแบบขั้นบันไดหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า terrace field ที่เห็นอยู่นี้คือครกตำข้าวโดยใช้พลังงานน้ำเรียกว่าครกกระเดื่องโดยใช้น้ำตำข้าว หมู่บ้านแคทแคทนี้สังเกตดูรู้สึกจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเพราะว่าทำถนนหนทางเป็นทางคอนกรีตเป็นขั้นบันไดลงไปเรื่อยๆและจะมีเขียนป้ายบอกติดอยู่เสมอว่าห้ามให้เงินแก่เด็กๆหรือใช้คำว่า no give money for children และสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าคนชาวเผ่าม้งหรือชาวเขาที่นี่จะนิยมใช้แรงงานผู้หญิงมากนะฮะไกด์ก็เล่าว่าเช่นนั้นผู้ชายจะอยู่ที่บ้านเฉยๆเป็นส่วนใหญ่ ผู้หญิงจะเป็นคนทำงานและเลี้ยงลูก และตามเส้นทางเดินชมลงไปนั้นก็จะมีร้านค้าขายเล็กๆน้อยๆของชาวเผ่าม้งอยู่ตลอดโดยเฉพาะส่วนมากก็จะเป็นพวกผ้าปัก เส้นทางเดินชมพวกเราก็จะเดินไปเรื่อยๆจากเนินเขาลูกหนึ่งจะไปสู่เขาอีกลูกหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่ของชุมชนชาวม้งไปตลอดตามแหล่ง สายธารหรือลำน้ำ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติวิถีชีวิตการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชนเผ่า ที่จริงในบริเวณของซาปานี้เขาบอกว่ามี ชนเผ่ามากมายหลากหลายเผ่า แต่ที่เรามาก็จะมาชมเฉพาะเผ่าม้งแห่งเดียวเพราะเรามีเวลาจำกัดเราอยู่ที่นี่ประมาณสองเกือบสามชั่วโมงเดินเป็นวงกลมกำลังจะครบรอบวงกลมทางออกแล้วก็ออกมาสู่บริเวณสะพานแขวนอันนี้ถือว่าครบรอบจากนั้นก็จะมีรถมารอรับอยู่ตรงปากทาง